สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิเนาะ ก็หลังจากกินข้าวนะครับ กินข้าวอิ่มลงคลิปเสร็จนะ ผมก็จะมาอธิบายนะครับ FC ฟังเนาะ ไม่งั้น FC ก็คงจะถามหาป้านง ก็คงจะถามอยู่นั่นแหละว่ามันมีปัญหาอะไรกันนะครับ <coughs> วันนี้นะทุกท่าน ผมไปถึงตอนเช้านะ เมื่อเช้าผมก็ไม่เห็นตาวุฒิเนาะ ผมก็ไม่เห็นตาวุฒิว่าตาวุฒิไปไหนนะ ผมก็ได้แต่ถามตาแผน ตาแผนก็ไม่รู้นะ ไปๆ มาๆ ก็ตาวุฒินะ ปั่นจักรยานไปที่บ้านป้านง ไปบอกนะ ไปบอกกับน้องชายป้านงว่าไม่ให้ป้านงเนี่ยมาที่บ้านนะครับ ด้วยเหตุผลนะครับ ของที่บ้านของตาวุฒิหายนะครับ ของที่บ้านตาวุฒิหายนะครับ ก็จะมีหายตั้งแต่วันแรกนะท่าน หายตั้งแต่วันแรกที่เรารื้อของอะนะ ที่เรารื้อบ้านนะครับ มีมีดตัดเล็บนะฮะ มีดตัดเล็บ แล้วก็มีมีดโกนหนวดนะท่าน มีที่โกนหนวดนะ แล้วก็กระปุกปลาร้าหายนะครับ ซึ่งกระปุกปลาร้าตอนนะหายนะ มีดโกนหนวด มีดโกนหนวดเนาะ มีดโกนหนวด แล้วก็มีดตัดเล็บนะ แล้วก็กระปุกปลาร้านะครับ ที่หายอะนะ แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นะท่าน อย่างเช่น ต้มน้ำกาแฟนะครับ ต้มน้ำกาแฟ ป้านงเนี่ยไปถึงตอนเช้าแกก็จะซื้อกาแฟ ซื้อน้ำแข็งนะครับ และแกก็จะไปต้มน้ำนะ ไปต้มน้ำรอคนบ้าเห็ด ต้มน้ำเอาไว้กินกาแฟนะ ไปถึงเขาก็จะกินกาแฟกันนะครับ แล้วทีนี้คนบ้าเห็ดเนี่ยก็บอกตาวุฒิไปรอบนึงแล้วว่าเวลาต้มกาแฟน่ะ เวลาต้มน้ำเนี่ย อย่าเอาน้ำล้างถ้วยล้างจานที่เป็นโอ่งล้างถ้วยล้างจานน่ะ เอามาต้มกาแฟ เพราะว่าคนบ้าเห็ดน่ะไม่กิน มันสกปรก น้ำตรงนั้นเอาไว้ล้างมือล้างถ้วยล้างชาม มันไม่ใช่น้ำกิน ถ้าจะต้มกาแฟต้องเป็นน้ำที่อยู่ในแกลลอนที่เขาเอาไว้กินนั่นนะ เอาตัวนั้นเอามาต้มกาแฟ ก็บอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้วันต่อมานะ ป้านงก็ว่าจะต้มกาแฟ ต้มน้ำนะ ต้มน้ำรอคนบ้าเห็ดนะ ส่วนตาวุฒิก็บอกว่าทำไมไม่เอาน้ำโอ่ง เขากินไม่ได้บ่น้ำโอ่งนะ ประมาณเนี้ย ก็คือไม่ให้ป้านงเนี่ยเอาน้ำดื่มนะมาต้มกับน้ำร้อนรอคนบ้าเห็ด ให้เอาน้ำล้างถ้วยล้างจานนะ ตรงที่เขาล้างถ้วยล้างจานนะต้มให้กิน ป้านงแกก็เลยไม่ยอม ก็เลยทะเลาะกัน ทะเลาะกัน ตาวุฒิก็เลยเอาไฟแช็กเนี่ยแอบไม่ให้ใช้ แล้วก็ไม่โอเคกับป้านงนะ ทำไมไม่เอาน้ำในโอ่งนะต้มให้คนบ้าเห็ดกิน ที่เขายังกินได้เลย ทำไมคนอื่นกินไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ ป้านงแกก็รู้จักกับคนบ้าเห็ดจะนานแล้วเนาะ ก็คือตอนที่อยู่บ้านป้านงเนี่ย ป้านงแกก็เอาน้ำดื่มมันแหละมาต้มให้กิน แกก็ไม่ได้เอาน้ำล้างถ้วยล้างจาน ว่าง่ายๆ ป้านงอ่ะ แกรู้ว่าคนบ้าเห็ดอ่ะเป็นคนสะอาดนะ เป็นคนสะอาดแล้วไม่กินแบบ สังเกตดูว่าป้านงเนี่ยแกจะมาล้างถ้วยล้างชามรอ ถึงแม้ล้างแล้วก็ตาม แกจะมาล้างซ้ำอีกที ล้างน้ำเปล่าซ้ำอีกทีนึงนะ เพราะว่าแกรู้ว่าเราไม่โอเคนะ ถ้าเกิดล้างไม่สะอาดอะนะ เพราะฉะนั้นป้านงแกเลยพกแก้วน้ำนะครับ แล้วก็พกกระติกน้ำจากบ้านมา แล้วแกล้างอย่างดีนะป้านงนะ เพราะป้านงรู้ว่าถ้าทำไม่สะอาดนะเราไม่กินนะครับ ถ้าทำไม่สะอาดนะเราไม่กินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตาวุฒิแกก็เลยไม่ค่อยโอเคกับป้านงนะท่าน นี่แหละ หลักๆ ที่ทะเลาะกันเลยก็เป็นมีดตัดเล็บ แล้วก็ที่โกนหนวดนะครับ แล้วก็ปลาร้านะ กระปุกปลาร้าหาย หายตั้งแต่วันที่เรารื้อบ้านนั่นแหละ หาไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่าป้านงเอาไปนะท่าน ก็เลยคิดว่า ตาวุฒิก็เลยคิดว่าป้านงเอาไป ป้านงแกก็เลยขี่จักรยานไปบอกป้านงว่า ไปบอกน้องป้านงว่าไม่ต้องมา แกไม่โอเค แกไม่อยากให้มาแล้ว แล้วก็เริ่มมาคุยกันเมื่อกี้นะ ผมก็เลยถามสรุปจะให้ป้านงมาช่วยงานไหม ไม่วะ กลับไปเลยวะ ไม่ต้องรับวะ ประมาณนี้ ผมก็เลย โอ้ พอตอนแรกผมก็ มันเกิดเรื่องอะไรเนาะ ทำไมเขาถึงอันนี้นะ พอมาฟังไปฟังมาแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เรื่องมันก็มีแค่นี้แหละที่ทะเลาะกันนะ ที่เขาไม่อันนี้กันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องพวกอันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ป้านงกับตาวุฒิอะนะ คล้ายๆป้านงก็ว่าทำไมแบบเป็นเจ้าของบ้านแค่น้ำแข็งซื้อให้เขากินไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย ก็จะง้องแง้งง้องแง้งกันไปเรื่อยๆนะ แต่ป้านงแกก็ตัดปัญหาแกซื้อเองอะไรประมาณนี้ ซึ่งน้ำแข็งกาแฟน่ะ ผมก็ทุกครั้งที่แบบป้านงซื้อน่ะ หลังๆน่ะ ประมาณ 2-3 วันแรกๆอะที่ไปทำน่ะ เราไม่ได้ให้เงินป้านง พอหลังๆเนี่ย เรารู้แล้วว่าเราห้ามป้านงไม่ได้ ว่าป้านงแกอยากซื้อให้ แกอยากตอบแทนน้ำใจ เราก็เลยให้เงินป้านงเนี่ย เอาไปซื้อ ซื้อเท่าไหร่วันนี้ป้านง ผมก็จะควักให้ป้านงนะครับ ป้านงเนี่ยแกอยากซื้อให้กับทีมงาน ให้กับคนที่มาช่วยงานนะได้กินนะครับ ซึ่งแกพูดให้ตาวุฒิ ตาวุฒิไม่ซื้อแกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อเองอะไรประมาณเนี้ย แกก็ประมาณ เอาเป็นเจ้าของบ้านซื้อแค่นี้ไม่ได้เหรอ ประมาณเนี้ย ทั้งๆที่แบบเพิ่งจะได้เงินช่วงที่เขาเลือกตั้งนะ เพิ่งจะได้เงินไปก็ประมาณ 4,000 ประมาณนี้แหละ แต่ละคนนะ ประมาณ 4-5,000 เขาก็ได้กันหมดนะ ทำไมแบบถึงไม่ซื้อกินแค่เนี้ย ไม่ซื้อน้ำแข็งก็ไม่เลี้ยงเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทะเลาะกัน คือจริงๆอ่ะ นี่แหละคือสาเหตุที่ผมก็เลยตัดปัญหาวันนี้ว่า อ่ะ ป้านงไม่ต้องมา แล้วก็ต่อไปเราก็ไม่ต้องกินข้าวที่บ้านตาวุฒิ อ่ะ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ ตาวุฒิก็มีอะไรก็กินของเขาไป ส่วนเราก็มีอะไรก็กินของเราไปนะครับ อ่ะ แต่จริงๆอ่ะ ตาวุฒิก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราหรอกนะ แต่มันภาพออกมามันก็ฟังดูทะแม่งทะแม่งอยู่นะครับ เราก็ของหายเราก็ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไง แต่ป้านงแกก็ยืนยัน แกก็ทั้งร้องไห้ แกเสียใจอะนะ แกก็มาถึงเมื่อเช้าแกก็ร้องไห้ แกว่า ตาวุฒิแกขี่รถไปบอกน้องนะ ไปบอกน้องชายแก ว่าไม่ต้องให้พี่สาวเจ้านะมาบ้านค่อยนะ ประมาณนี้ ผมก็เลยปวดหัวอีกแล้ว อยากจะทำงานแบบมีความสุขก็ไม่ได้เลยนะ ก็มีปัญหากันเรื่องนี้นะท่านนะ ทุกทีเนี่ย เวลาเราทำกับข้าวอะไรมา ผมก็จะกินด้วยกันกับตาวุฒิ ของตาวุฒิเนี่ย แกบางทีแกมี เราก็ไม่ว่าอะไรนะ คือบางทีเนี่ย แกมีกับข้งกับข้าว อย่างเช่น แกมีปลาทงปลาทู แกมีหมูมีไก่อะไรต่างๆเนี่ย แกก็ให้ ผมก็ไม่เรียกร้องว่าจะกินกับแกนะ แต่ว่าบางทีก็เอาออกมาเป็นพิธีก็ยังดีนะ <laughs> จนบางทีแบบแกคล้ายๆแบบว่าของแกเนี่ย แกจะไม่เอาออกให้กิน ตาวุฒินะ แกจะเก็บไว้กินคนเดียวประมาณเนี้ย เท่าที่สังเกตดูหลายๆครั้งนะ ผมก็เลยบอกป้านงว่าไม่เป็นไร ป้านงไม่ต้องไอ้นี่หรอกนะ แค่ของกิน เราซื้อกินเองก็ได้ ของแกก็เก็บไว้ให้แกกินนะครับ ประมาณเนี้ย มีวันก่อนที่แกย่างปลาทูไว้เนาะ แกย่างปลาทูแล้วก็ห้อยไว้สองตัว พอมานั่งกินข้าวผมก็เลยแซวนะ ผมก็เลยแซวเฉยๆว่า เอ๊ะ ปลาทูใครเนาะสองตัวนี่ แกก็เลยลุกไปเอาปลาทูออกมาให้เพื่อนกิน ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ เบื้องต้นก็ทะเลาะกันนี่แหละ นิดๆหน่อยๆนะ ท่านมีปัญหากันนิดหน่อยนะ ก็ตัดปัญหาไม่ ป้านงก็ไม่ต้องมา ผมก็บอกป้านงไม่ต้องมาก็ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีไปช่วยเหลือใครที่บ้านใกล้ๆนะ ถ้าป้านงไปได้ผมจะโทรบอกนะ ช่วงนี้ป้านงก็ให้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามปกติซะ จริงๆอ่ะป้านงแกไม่ได้คิดอะไร แกมาอยากมา ป้านง ตาแผน และหลายๆคนที่เขามาช่วยน่ะ เขามาช่วยเพราะว่าผมนะท่าน เขามาช่วยเพราะว่าผมนะครับ เขามาช่วยเพราะว่าเห็นแก่หน้าผมนะครับ ตาแผนเนี่ยแกก็เห็นแก่หน้าผมที่แกมาน่ะ แล้วก็ป้านงนะครับ ป้านงแกก็บอกผมอยู่ว่า จริงๆอ่ะป้านงก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับตาวุฒิ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยคุยกัน แต่ว่ามาช่วยเพราะว่าตาวุฒิเคยไปช่วยบ้านเขา และเขาก็อยากตอบแทนเราด้วย ที่เราไปทำบ้านให้แก แกก็เลยอยากมา แกบอกแกอยากมาแล้วก็อยากตอบแทนบุญคุณ แกบอกงี้ แล้วก็ทำที่อื่นก็แกก็อยากไป แกบอกงี้ แกอยากไปช่วยงาน แกอยากตอบแทน ประมาณนี้นะ ผมก็เข้าใจนะ ตอนเย็นที่ผ่านมาผมก็ไปปลอบใจแก ผมก็เข้าใจว่าป้านงไม่ได้เอาไปหรอก ป้านงแกก็บอกว่าแกจะเอาไปทำไมมีดโกน แกจะไม่มีหนวดให้โกน แกบอกงี้ แก แล้วมีดตัดเล็บแกก็มีอยู่แล้ว แกบอกงี้ แกมีเยอะอยู่ มีดตัดเล็บแก แกไม่เอาหรอก แกบอกงี้ แล้วปลาลงปลาร้านะมันก็ แกก็ช่วยหาแล้วมันก็หาไม่เจอ แกบอกงี้ แกก็พยายามช่วยหาอยู่ มันหาไม่เจอ มันไม่รู้อยู่ไหนวะ มันหายไปตั้งแต่วันที่รื้อบ้าน มันก็ไม่มีใครเอาไป เราก็ไม่ได้เห็นว่าป้านงเอาไปหรอกนะท่าน เพราะว่าถ้าเป็นกระปุกปลาร้ามันก็น่าจะใหญ่ๆ ป้านงแกก็หิ้วไป เราก็น่าจะเห็นอยู่เวลากลับบ้านนะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีนะท่าน เท่าที่สังเกตดูนะ เวลาป้านงกลับบ้านแกก็มีตะกร้าหลังรถแกมันก็เป็นตะกร้าโปร่งเนาะ มันก็ไม่ได้ทึบนะ เราก็มองเห็นว่ามีอะไร เพราะฉะนั้นก็เลยมีปัญหากันนี่แหละทุกท่านนะครับ <coughs> พอมีปัญหาปุ๊บก็มันจากเรื่องเล็กๆ มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อกี้ก็เลย ผมก็เลยบอกว่าให้ยุตินะ ไม่ต้องไปทะเลาะกัน ไม่ต้องเอาไปพูด ไม่ต้องไปอะไรนะ ต่างคนต่างอยู่ จบนะ ป้านงแกก็โกรธ แกก็โมโห แกก็เสียใจ ตาพุธแกก็อารมณ์ขึ้น ทีนี้ก็เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมก็ไม่รู้จะยังไง นะ เอาเป็นว่านะครับ ผมขออยู่ตรงกลางแล้วกัน ผมขออยู่ตรงกลาง ผมก็จะดำเนินการบ้านของตาวุฒิเนี่ย เอาให้มันเสร็จนะครับ ให้เสร็จแล้วก็อยู่ได้โอเคสบายก็จบภารกิจของผมนะทุกท่าน เอา ก็ถือว่า บุญวาสนาเพิ่นมีเท่านี้นะ จริงๆ อ่ะ บ้านของตาวุฒิเนี่ย มันจะโอเคมากเลยนะ แต่ถ้าแกเก็บอารมณ์ได้นะ ถ้าแกเก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ปล่อยผ่านได้นะ แต่นี่แกไม่ปล่อยผ่าน มันก็เลย นี่แหละ เลยอย่างก็คนบ้าเห็ดก็ แกก็โกรธนะ คนบ้าเห็ดก็โกรธที่ตาวุฒิเนี่ย รู้ว่าคนบ้าเห็ดนะไม่เอาน้ำตรงนั้นมาต้มกาแฟ แต่ก็ยังคะยั้นคะยอจะให้ป้านงเนี่ยต้มให้กิน เหมือนดูถูกเราอะนะ ดูถูกว่าเรา แค่น้ำนะ แค่น้ำนะ มันแกลลอนหนึ่งก็ 10 บาท ก็แกลลอนเบ้อเร่อเลย นี่แกลลอนเนี้ย 10 บาท มันไม่หนักหนาหรอก เราก็เลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็จะเอาน้ำจากที่บ้านไปนะท่านนี่ อันเนี้ยแกลลอนเนี้ย 10 บาท เนี่ย ถังเนี้ย 10 บาท มันก็ไม่หนักหนาหรอก ถ้าต้มกาแฟทุกวันนะ วันละกา นะครับ ทีนี้ก็เราจะเอาถังนี้ไป เราจะเอาน้ำจากที่บ้านไปนะครับ แล้วก็เอาน้ำของเราเนี่ยต้มเองนะ หรือไม่ก็ไปขอกับร้านค้าก็ได้นะ เพราะร้านค้าเขาจะมีกาน้ำร้อนต้มเอาไว้อยู่แล้วนะ เวลาจะกินกาแฟก็ไปขอชงที่ร้านค้าเขาเอานะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เดี๋ยวก็มันจะไม่โอเคกันอีกนะครับ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราจะเอาน้ำจากที่บ้านไป สาเหตุที่ผมเนี่ยไม่ได้เอาน้ำจากที่บ้านไปตั้งแต่ที่แรกๆ นะ ปกตินะ ปกติตอนที่ทำบ้านตานิดเนี่ย ผมก็จะหิ้วน้ำแบบนี้ไป 1 แกลลอนตลอด ติดรถไปทุกวันครับ แต่ว่าบ้านของตาวุฒิเนี่ย ผมเห็นว่าแกลลอนน้ำเนี่ยมันมีหลายถัง มันมีประมาณสักสี่สาห้าถังนี่แหละ มันมีประมาณสี่สาห้าถังนี่แหละน้ำ ผมก็เลย บ้านตาวุฒิเนี่ยมีน้ำเยอะ เราไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ ผมก็ไม่นึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องน้ำนี่อีก โอ้ ก็ตอนที่ทำบ้านตานิดน่ะแกมีแค่ถังเดียวไง เราก็เลยพกไปตลอด แต่ว่าตานิดแกก็ไม่เคยให้น้ำมันขาดนะ พอน้ำมันลดเหลือแค่เนี้ย แกก็จะไปซื้อน้ำมาใหม่นะครับ ก็ประมาณถังนึงเนี่ย ถังนึงเนี่ยกินได้ประมาณวัน 4 วัน 5 วันได้เกือบอาทิตย์อะ วันหนึ่งนะ ไอ้ถังเนี่ยนะ ประมาณ 4-5 วันได้ 10 บาทนะ เพราะนั้น ตั้งแต่พรุ่งนี้เราก็จะพกน้ำนี้ไป ปกติเนี่ยผมจะพกแต่ใส่แกลลอนน้ำ ไอ้ตัวเนี้ยผมใส่แค่ตรงเนี้ย ผมพอกินคนเดียว ไม่ได้พอต้มกาแฟนะ ปกติอะนะ นี่ ผมก็จะใส่ถังตัวนี้ไป นี่ แก้วตัวนี้ นี่ นี่ อันเนี้ยปกติผมจะมีแก้วน้ำตัวนี้ส่วนตัวกินคนเดียวนะครับ ผมก็เอาน้ำมาจากที่บ้านทุกวัน ผมจะกรอกน้ำใส่จากที่บ้านไปทุกวัน ไปถึงผมก็ไม่ได้เอาน้ำใครกิน แต่ว่าน้ำต้มกาแฟนะต้องเอากับเจ้าของบ้าน มันก็เลยมีปัญหาดิ เห็นไหม เนี่ยก็ยังมีน้ำแข็งอยู่เลย น้ำแข็งนี่เราซื้อเองนะ น้ำแข็งเนี่ยผมซื้อเองนะทุกท่าน คนบ้าเห็ดไปซื้อเมื่อกี้นี่ 5 บาทนะครับ หลังจากที่ป้านงเอากระติกแกกลับแล้ว ผมก็เลยให้คนบ้าเห็ดเนี่ยไปซื้อน้ำแข็งมา เอาไว้กิน เพราะมันร้อน วันนี้อากาศร้อนมาก ก็เรื่องราวทั้งหมดมันก็ประมาณนี้แหละทุกท่านนะครับ มันจะดีอยู่แล้วเนาะทุกท่าน มันกำลังจะดีอยู่แล้ว มันไปได้สวยอยู่แล้ว มาเจอเรื่องแบบนี้นะ มันก็ ผมเองผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะ ซึ่งผมก็จะดำเนินการนะ ก่อสร้างนะครับ ให้มันแล้วเสร็จนะ ให้มันอยู่ได้นะท่านนะครับ ตามที่เราวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกเนาะ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบนะว่าจะได้ทำมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าวันนี้ผมสั่งไม้ฝามาแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านเขาหยุด ผมก็เลยสั่งวันนี้ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่รับของ ผมสั่งแล้วผมให้เขาเนี่ยเอาของไปวางไว้ที่บ้านได้เลย เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่ แล้วผมก็โอนจ่ายไปแล้วน้องท่าน ตอนนี้เงินโครงการทำบ้านของตาวุฒิเนี่ยน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่าผมเพิ่งจะจ่ายไปเมื่อกี้นี้ 4,000 กว่าบาทนะ ผมเพิ่งจะจ่ายไป 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวไปบวกลบคูณหารว่ามันเหลืออยู่กี่บาทเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละทุกท่านนะครับ อธิบายให้ FC ได้ฟังเนาะ จะได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงนะครับ ผมขออยู่ตรงกลางนะครับ เป็นกำลังใจให้ป้านงนะครับ สู้ต่อไปนะครับ ทำดีต่อไป แล้วก็ทำบ้านของตาวุฒิให้มันแล้วเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องแบบนี้แล้วผมจะทิ้งงานนะ ไม่ได้ทิ้งนะท่านก็ยังจะทำให้มันเสร็จอยู่นะครับ จะทำให้มันเสร็จตามงบที่มีอยู่นะครับ หลังจากนี้มีงบหรือไม่มีงบก็ค่อยว่ากัน จะได้อะไรเพิ่มเติมได้ ปูกระเบื้องได้อะไร ได้เดินไฟไหมอะไรก็ค่อยว่ากันครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะท่านก่อนเข้านอน อธิบายให้ FC เข้าใจนะครับ มันจะได้ไม่ค้างคาใจนะครับ เดี๋ยว FC ก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไร ทำไมป้านงไม่มา ทะเลาะกันเรื่องอะไร เดี๋ยวถามผมยิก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 อีกดิ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง วันนี้ผมก็ ตอนแรกว่าจะให้เขาคุยกันหลังไมค์อะแหละ ตอนแรกว่าจะให้เขาคุยกันหลังไมค์ ทีนี้ไปถึงมันไม่ได้หลังไมค์ เขาก็คุยกันตรงเคงตรงเคงตรงนั้นนะ ผมก็เลย โอ้ย ว่าจะให้หลังไมค์สักหน่อยก็ไม่หลังไมค์กันเลย เอาตรงนั้นแหละ อ่ะ ถ้างั้นก็คุยกันเลย ไหนๆก็ไหนๆก็ละฮะ เอาให้กันรู้กันหมดเลยไป นะ มันจะได้ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ FC ก็สงสัยมาหน่อยๆแล้วล่ะนะ ตอนแรกอะ ผมก็ได้บอกแค่ว่าทะเลาะกันเท่านั้น เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ แต่หลังจากนี้ไปก็คือต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องไปสุงสิงกัน อ้อ แล้วก็มีอะไรนะ คล้ายๆกับว่าตำหนิที่ป้านงเนี่ยไปกินข้าวนะ ท่านไปกินข้าวบ้านตาวุฒินะ ไม่เอาข้าวมา ซึ่งตอนที่ป้านงทำบ้านนะ ตาวุฒิก็ไปกินบ้านป้านง ป้านงก็จะหุงข้าวเผื่อนะ สำหรับผมเนี่ย ผมไม่เคยกินข้าวบ้านใครนะ ผมจะพกข้าวมาจากที่บ้านผมเองนะครับ อันนั้นมันเป็นตอนที่ไปทำบ้านของป้านงเนี่ย ตาวุฒิแกก็ไม่ได้ห่อข้าวไปกิน แกก็ไปแต่ตัว ทีนี้ป้านงแกก็เลยมาช่วยบ้านตาวุฒิ แกก็เลยมาแต่ตัวเหมือนกัน แกก็ไม่ได้พกข้าวมา แกก็บอกว่ามันก็หยวนๆ พอมันมีปัญหากันก็มาพูด แล้วทีนี้ก็หาว่าป้านงแบบมากินแต่ข้าว ไม่เอาข้าวมาด้วย มากินแต่ข้าวบ้านผมเลยประมาณเนี้ย มันก็เลยหลายเรื่องอ่ะ มันกระจุกกระจิกไปเรื่อยๆนะท่าน ประมาณเนี้ยนะ ก็ป้านงแกก็เลยบอกว่า เอ้า ตอนที่ตัวเองมาช่วยเรา ตัวเองก็ไม่ได้พกข้าวมา ก็หยวนๆกันแล้วนี่ อะไรประมาณเนี้ย เขาก็งงเง้งกันแบบนี้นะ ก็เลย โอ้ ตายแล้ว โอ้ จะกล้ากินข้าวใครมาเลยนะ <laughs> ผมก็เลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมเนี่ยพกข้าวมาตลอดนะ ผมเนี่ยพกข้าวมาจากที่บ้านทุกวันนะ ไม่เคยกินข้าวใครเลย ทุกหลัง แต่ละหลังผมไม่เคยกินข้าวใครเลยนะท่านนะครับ ไม่เคยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าหลังจากบ้านหลังนี้ไปเนี่ย เราจะไม่กินข้าวกับเจ้าของบ้านหลังนั้นๆอีก แยกกันกิน คือคุณมีอะไรคุณก็ไปกินของคุณไป เรามีอะไรเราก็จะไปกินของเราไป เพื่อตัดปัญหามันไม่ให้มันเกิดแบบนี้ เดี๋ยวก็ว่าเราไปทำบ้านให้ แค่สมมุติเฉยๆนะ กลัวแบบเราไปทำบ้านให้แล้วต้องไปหาอะไรให้เรากินไหม ไม่ต้องนะ ไม่ต้องมีอะไรตอบแทน เราไปทำให้คือจบนะ หลังจากเนี้ยบ้านแต่ละหลังผมจะไม่ ผมจะไม่ไปกินข้าวด้วยแล้วนะทุกท่าน ก็คือเรามีเราก็กินของเราไป เขามีอะไรเขาก็กินของเขาไปนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเนาะ มันก็จะได้ไม่เหนื่อยเราด้วยแหละ ต้องไปทำข้าวเผื่อเขานะครับ เขาก็ไม่ต้องทำข้าวเผื่อเรา มันจะได้หยวนๆกันทั้งสองฝ่าย ในอนาคตนะ เวลาใครมาช่วยงานผมนะ ผมเจ้าของบ้านไม่เลี้ยง ผมก็จะเลี้ยงเองนะ ผมก็จะเลี้ยงเองนะ เหมือนวันเนี้ยตาแผนมาช่วยงาน ผมเป็นคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเองนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะท่าน ผมก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงก็รอดไป แต่วันไหนไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง ถ้ามีทีมงานมาช่วย ผมจะเป็นคนเลี้ยงเองนะท่าน ผมจะเอาออกเลี้ยงเองนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะไม่ไปทำภาระให้กับเจ้าของบ้านแน่นอนนะท่าน สำหรับผมนะ เพราะฉะนั้นหายห่วงนะ อันนี้ก็ป้องกันเอาไว้ก่อนนะ นี่ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านตาวุฒิหรอกนะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ก่อนเข้านอนนะครับ หวังว่า FC ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ด่าใครทั้งนั้นนะ ต่างคนต่างอยู่ เขาจบแล้วนะ เคลียร์กันจบแล้วนะ ผมเคลียร์ให้ทั้งสองคนเนี่ยจบแล้ว ก็คือตาวุฒิ แต่นี้ต่อไปก็คือไม่ต้องพูดอะไรกับป้านงแล้วนะ ป้านงต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปพูดอะไรกับตาวุฒิแล้วนะ คือต่างคนต่างอยู่นะครับ ไม่ต้องไปพูดให้กันแล้วนะ มันจะได้ไม่มีปัญหากัน ก็เลยโอเคนะ ป้านงแกก็โอเค แกไม่ถือสาอะไร แกก็จบแล้วก็จบไป ตาวุฒิก็เหมือนกัน จบแล้วก็จบไป มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกัน ส่วนผมทำให้จนเสร็จภารกิจเหมือนเดิมนะ จนหมดงบนะ ท่านทำไปจนหมดงบ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ